สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สมาชิกคริสตจักรyookprakunทุกท่าน
สุขสันต์วันแม่ครับ
หนูรับพรพรวิริยังกูลค่ะ
ผมศิลาคงไทยครับ
วันนี้พวกเราเด็กyookprakunจะมีการแสดงเกี่ยวกับวันแม่มาให้ชมกันด้วยค่ะ
เริ่มจากการโชว์ผลงานศิลปะของการวาดภาพของเด็กชายภูมิพัฒน์แย้มศรีสายครับ
ซึ่งมาพร้อมกับเด็กชายธนกิจชูหลวงชวงศ์
เชิญชมครับ
ผมขอมอบกลอนนี้ให้แก่แม่ๆทุกคนครับ รักคำไหนยิ่งใหญ่กว่ารักแม่ รักจริงแท้จะหาไหนไม่มีเหมือน รักของแม่จริงใจไม่บิดเบือน รักของแม่คอยเตือนให้ลูกดี แม่คำนี้มีค่าเกินพูด แม่เปรียบทูตเชื่อมความรักเชื่อมศักดิ์ศรี แม่อบรมบ่มนิสัยให้ลูกดี แม่คำนี้ลูกรักจะตอบแทน
เยี่ยมมากเลยค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมิตานันท์ ปียังกรค่ะ
ผมชื่อเด็กชายประภานามสกุลเนลอครับ ต่อไปขอเชิญคุณแม่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าครับ
โดยน้องๆชั้นอนุบาลถึงชั้นป สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัสถาคุ้มทอง วันนี้เราจะมาอวยพรคุณแม่ทุกคนกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นพวกเรามีเรื่องเล่าเพื่อให้คุณแม่จะได้เข้าใจก่อนรับพระพระพระพรด้วยกันค่ะ
คุณแม่รู้ไหม ว่ามนุษย์เรามีอยู่สามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือวิญญาณที่มีความคิดจิตใจอาศัยอยู่ในร่างกาย
ตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ไม่มีเคราะห์กรรมเวรกรรม วิญญาณเป็นสีขาว
พระเจ้าอวยพรให้เจริญรุ่งเรือง แข็งแรง มีความรักเต็มหัวใจ และเชื่อฟังพระเจ้า
แต่น่าเสียดายมันมนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าทำให้มีเคราะห์กรรมเวรกรรม วิญญาณเป็นสีดำทำให้ทำให้ยากจน เจ็บป่วย และแตกแยก
แล้วเวรกรรมมาจากไหน
แล้วเวรกรรมมาจากไหน ถ้าเราย้อนกลับเข้าไปในท้องของคุณแม่
และถ้าคุณแม่ย้อนกลับเข้าไปในท้องของคุณยาย
และถ้าคุณยายย้อนกลับไปในท้องของคุณทวด ย้อนกลับไป
ไป
ย้อนกลับไป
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 จนไปเจอมนุษย์คู่แรก
อดัม
ผู้หญิงชื่อว่าเอวา แต่อาดัมกับเอวาไม่เชื่อพระเจ้าจึงมีเคราะห์กรรมเวรกรรมวิญญาณจึงเป็นสีดำ
แต่มีข่าวดี พระเจ้าได้ส่งพระเยซูลงมาช่วยมนุษย์ทุกคนแล้ว
พระเยซูถูกตรึงตายที่ไม้กางเขนไถ่บาปแทนเราแล้ว
แค่เราเชื่อ เคราะห์กรรมเวรกรรมก็หลุดพ้นออกไปแล้ว วิญญาณจึงเป็นสีขาว เจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความรักเต็มล้นหัวใจอีกครั้ง ขอให้คุณแม่อธิษฐานตามเรานะคะ ลูกเชื่อว่า พระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ รับโทษแทนความผิดบาปของลูก จนตายที่ไม้กางเขน ยอมตกนรกใช้เวรกรรม แทนลูกจนหมดสิ้น และประกาศว่า ลูกได้รับการไถ่แล้ว ลูกเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกตลอดไป อาเมน สุขสันต์วันแม่ค่ะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณน้องๆครับ ผมชื่อเด็กชายนาธานพลตินนท์ครับ
หนูเด็กหญิงวนิชชาโตรัตนาคุณค่ะ รายการต่อไปพวกเราลูกของคุณแม่มีความจำเป็นเลิศ ตัวแทนของเราเด็กหญิงจุฬาลักษณ์จันทคัตกับเด็กหญิงรัตนประภาจันทคัต
จะมาท่องพระคำพระเจ้าเพื่อคุณแม่ของพวกเราทุกคนครับ
ขอเชิญรับฟังค่ะ
สองสาม พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสามความสุขมีแก่คุณแม่ที่ไม่เดินตามรอยเท้าของคนชั่ว
พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสาม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป
หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย
แต่คุณแม่ปีติยินดีในบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า
และใคร่ครวญบทบัญญัตินั้นทั้งกลางวันและกลางคืน
คุณแม่เป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ
ซึ่งออกผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง
ทุกสิ่งที่คุณแม่ทำก็เจริญรุ่งเรือง ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ค่ะ
โห มีความจำเยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ หนูชื่อมิลาเตชะณรงค์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสมิตานันท์ ปิยังกรค่ะ รายการสุดท้ายที่ทุกท่านรอคอยคือบทเพลงจากใจของพวกเราเด็กyookprakunที่มีต่อคุณแม่นะคะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้ใกล้เราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน เรารักแม่
ในเวลในเวลาขอเชิญคุณแม่ทุกท่าน มารับลูกบนเวที ด้วยครับ
รายการต่อไปขอเชิญทุกท่าน รับฟังบทเพลง ค่าน้ำนมจากพี่ๆวัยรุ่นครับ เชิญรับชมและรับฟังครับ
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่นั้นเมื่อยังนอนเป แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิ ให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อรักเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ทรงเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย